สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับวันนี้อยู่กับผมสุภวัฒน์วรมาลีครับ
ผมดาริศวิทยากุลครับวันนี้เราก็ยังถ่ายทำรายการนอกสถานที่ที่บริษัทการบินไทยจำกัด
ใช่แล้วนะครับ
ครับนำโครงการเยาวชนมาเยี่ยมสำนักงานใหญ่การบินไทยแต่เราจะรายงานวันนี้สาระแรกนี้เราจะรายงานของเรื่องของ ที่พระท่านนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับได้ จัดต้อนรับ
ใช่ครับ
คณะกรรมการคณะโครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่ครั้งที่เก้าและโครงการเยาวชนไทยในซิดนีย์ครั้งที่สาม
ครับก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่สามารถรวมตัวกันได้มีทั้งอเมริกาและก็ออสเตรเลีย
นะครับ ครับ
นะครับมากกว่าสามร้อยคนนะครับเต็มที่ทำเนียบรัฐบาลเลยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ครับโดยเฉพาะของอเมริกาก็จะมีสองโครงการโครงการ
ครับ
ส่งเสริมคนไทยรุ่นใหม่รุ่นที่สองของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีวอชิงตันดีซีก็มาร่วมโครงการด้วยของของโครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่นี่ก็มีโครงการสมทบ
ครับ ครับ ครับ
จากโรงเรียนนานาชาติหาดใหญ่
ครับ
มาร่วมด้วยแล้วก็ วันนี้ก็ท่านทูต เอกดรชัยยงสติภานนท์เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีก็เป็นผู้กล่าวรายงาน
ครับ ครับ
กับคุณกับคุณพีรวิทย์สุวรรณประเทศกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์
ครับ
สำคัญคือคุณ สุรศักดิ์วังข้าหลวง ประธานโครงการฝ่ายสหรัฐอเมริกาก็เป็นตัวแทนคนไทยในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั่วประเทศทั่วโลก
ครับ
ก็ขอบคุณรัฐบาล
ครับ
โดยกระทรวงมหาดไทยกระทรวงต่างประเทศ
ใช่แล้วครับ
ที่ บริการต่อประชาชนให้คนไทยในต่างประเทศนะครับโดยโดยรายงานนายกท่านนายกเลยนะว่า
โอ้ใช่เลยเรื่องนี้ดีที่สุดเลยครับ ครับผม
เฉพาะลอสแอนเจลิสเนี่ย สองพัน กว่ารายที่ที่ทำไปเนี่ย
ทำไปแล้วครับ
มัน save เงินให้กับแต่ละครอบครัวประมาณครอบครัวละหนึ่งแสนบาท
โอ้โห
ประมาณแค่ประมาณแล้ว save ไปแล้วประมาณสองร้อยล้านบาท
เป็นสองร้อยล้านเลยนะครับ
ซึ่งเงินนี้ส่วนนี้ก็ต้องกลับมาสู่ประเทศไทย
ครับผมอ่าละครับ
ครับซึ่งระหว่างเราคุยนี่เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศในงานนะว่าบรรยากาศในการที่ท่านนายก
ครับ
กล่าวต้อนรับแล้วก็ให้เกียรติถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกกับผู้เข้า
ครับผม
เข้าเยี่ยมคารวะด้วย
ครับ
ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ประทับใจกับทุกคนเลย
ครับนี่คือเรื่องราวดีๆนะครับที่คนไทยต่างแดนเนี่ยมาพบเจอครับกับการมาร่วมโครงการในประเทศไทยในครั้งนี้ครับ
ครับช่วงไหนไปพบกับสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
เชิญชมครับ
มาอเมริกาคราวนี้เป็นครั้งที่สี่แต่ว่ากว่าจะมาครั้งที่สี่ก็เว้นวรรคไปกว่าห้าปี มาคราวนี้ก็เพราะว่าได้รับอาราธนาจากพุทธศาสนิกชน ในเมืองต่างๆเช่นเมืองลอสแองเจลิสเมืองชิคาโกเมืองซีแอตเทิล รวมทั้งเมืองนิวยอร์กเป็นต้นให้มาแสดงธรรมแล้วก็นำภาวนา เวลานี้ในเมืองไทยของเราคนไทยก็สนใจพระพุทธศาสนามากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ซึ่งแต่ก่อนนั้นไม่ค่อยสนใจธรรมะสักเท่าไหร่ แต่ว่าเวลานี้ก็หันมาสนใจธรรมะมากขึ้น แล้วก็นิยมไปคอร์สภาวนามากขึ้น ฉะนั้นนี่ก็เป็นแนวโน้มที่ดี ส่วนคนไทยในสหรัฐอเมริกา เวลานี้ก็สนใจพระพุทธศาสนาไม่น้อยไปกว่ากัน แต่ถ้าเทียบแล้วอาตมาภาพคิดว่าความสนใจนั้นคนไทยยังอยู่ในเรื่องของการทำบุญทำกุศล ในส่วนของฝรั่งทั้งหลายที่อาตมาภาพได้พบ แล้วก็จัดคอร์สภาวนาดูเหมือนเขาสนใจลงลึกไปยังสมาธิภาวนามากกว่าคนไทย ในอนาคตอันใกล้สิ่งที่อาตมาภาพทำอยู่ก็คือการสร้างโรงเรียนวิถีพุทธที่ประเทศไทย เพื่อฝึกอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนของเด็กและเยาวชนคนไทยของเรา นอกจากนั้นอีกโครงการหนึ่งก็คือการปาฐกถาธรรมและนำภาวนาแก่ชาวต่างชาติ ซึ่งปลายปีนี้อาตมาภาพก็มีคอร์สภาวนาสำหรับชาวต่างชาติ ที่ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันกว่า สองร้อย คน ปีหน้าก็จะเดินทางมาจัดปาฐกถาธรรมและนำภาวนาที่ในภาคพื้นยุโรปอีกประมาณ เจ็ด ประเทศ และมีปาฐกถาธรรมและนำภาวนาใหญ่ทั้งที่สวิตเซอร์แลนด์และก็ ที่เนเธอร์แลนด์สำหรับชาวต่างชาติโดยเฉพาะ ซึ่งเวลานี้ก็จองหรือสมัครมาร่วมงานภาวนาไม่น้อยกว่า สองร้อย คนแล้วเจริญพร
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
การโกหกเพื่อให้พ่อแม่สบายใจ ถามว่าบาปไหม คำตอบก็คือก็ยังบาปอยู่นั่นเอง แต่ว่าบาปมากบาปน้อย เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขกัน การโกหกนั้นประกอบด้วยองค์ประกอบดังต่อไปนี้ หนึ่ง เรื่องนั้นเป็นเรื่องเท็จ สอง มีจิตหรือมีเจตนาจะกล่าวให้เห็นว่าเป็นเรื่องจริง สาม เปล่งคำพูดออกมา สี่ มีผู้เชื่อถือ และห้า มีผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือสูญเสียประโยชน์ ถ้าครบองค์ประกอบทั้งห้าประการนี้ถือว่าเป็นการละเมิดศีลข้อที่สี่ คือข้อมุสาวาท สมบูรณ์แบบเลยทีเดียว แต่ว่า ถ้าเรามาพิจารณาดู จากคำถามที่มีเข้ามาก็คือว่า มีเจตนาจะกล่าวให้เป็นเรื่องเท็จ แต่วัตถุประสงค์ไม่ใช่เพื่อทำให้ใครสูญเสียประโยชน์ แต่เกิดจากเจตนาที่ดี มองในแง่นี้ก็ถือว่าเป็นบาปอยู่เหมือนกัน แต่บาปนั้นไม่ใช่บาปที่หนักหนาสาหัสอะไร เพราะเจตนานั้นไม่ใช่เจตนาทำร้าย แต่เป็นเจตนาที่วางรากฐานอยู่บนพื้นฐานของเมตตา แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะบาปไม่มาก ก็ไม่ควรจะทำอยู่นั่นเอง เพราะขึ้นชื่อว่าบาปไม่ว่าจะมากจะน้อย ก็ไม่ดีทั้งสิ้น
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้นะครับผมอยู่กับคุณทิติวัฒน์สุขสวัสดิ์ ณ อยุธยาครับท่านเป็นเลขานุการโทประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ คุณทิติวัฒน์ครับพูดถึงประเทศเวียดนามเนี่ยในปัจจุบันมีคนไทยเนี่ยให้ความนิยมสนใจไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในเวียดนาม
ครับ
ปัจจุบันมีสักเท่าไหร่ครับ
เอ่อในส่วนของที่ที่ข้อมูลที่เรามีนะครับในส่วนของสถานสถานการณ์ช่วยกรุงฮานอยเนี่ยตอนนี้เรามีประมาณ
ครับ
ห้าร้อย คน
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของภาคใต้ซึ่งจะมาประมาณหนึ่ง พัน คนนะฮะ
ครับ
ครับก็ แต่นี่คือตัวเลขที่ที่ที่เราเอ่อที่คร่าวๆที่เราลงทะเบียนไว้แต่ว่าก็มีมีคนไทยอีกจำนวนมากที่เข้าไปทำงานเนี่ยแต่ว่า
คร่าวๆครับ
ไปทำงานลักษณะชั่วคราวไปเป็น contract สั้นๆเนี่ยบางทีก็ตัวเลขเราก็ไม่ได้รับการลงทะเบียนไว้
ครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นในลักษณะไหนครับคนไปทำงานประเภทไหนแม่บ้านหรือไปทำอะไร
ส่วนใหญ่ คนไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ฮานอยเนี่ยจะเป็นลักษณะของทั้งเป็น เป็นลูกจ้างของของบริษัทที่เวียดนามเองนะฮะแล้วก็รวมถึงคนคนแรงงานไทยที่เป็นลูกจ้างของบริษัทไทย
ครับ ครับผม อือฮึ
ที่ไปที่ไปไปเปิดธุรกิจอยู่ที่เวียดนาม
อือฮึ
ครับ
สิ่งที่พบกับคนไทยที่นั่นมีปัญหายังไงที่ทางสถานทูตต้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลฮะ
จริงๆผมผมเรียนตามตรงว่าว่าโดยเนื่องเนื่องจาก คนไทยที่ไปทำงานที่เวียดนามเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น เป็นเป็นแรงงานที่ไปทำงานกับบริษัทซึ่งเป็นบริษัทที่ดีนะฮะหมายถึงว่าบริษัทที่เป็นบริษัท
อือฮึ ครับ
องค์กรขนาดใหญ่ซึ่งมีการดูแล
ครับ
ลูกจ้างเป็นอย่างดีเพราะเนี่ยข้อข้อเรียกร้องจากจาก คนไทยเกี่ยวกับเรื่องการได้รับการปฏิบัติไม่เป็นธรรมจากนายจ้างเนี่ยจึงจึงไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อือฮึ ครับ
นะฮะเรียกว่าเรียกว่าแทบไม่มีเลย
ทราบมาว่ามีคนไทยไปติดคุกในเวียดนามด้วย
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เกิดจากอะไรฮะ
เออเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยกรณีทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่เอ่อว่าง่ายว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ที่ที่ของคนไทยที่ที่อยู่ในเรือนจำในเวียดนามเนี่ยคือยาเสพติด
ครับ
นะฮะแล้วก็
เป็นลักษณะไหนฮะ นำเข้าไปหรือว่าไปเสพในนั้น
ใช่ครับ คือคือขนฮะคือว่าเป็นเป็นเป็นผู้หญิงเกือบหมดเลยนะฮะทั้งหมดเนี่ยก็คือลักษณะคือว่าขนยาเสพติดมาจาก
ขนเข้าไป ครับ
ประเทศอื่นนะฮะแล้วก็ผ่านผ่านเข้ามาทางเวียดนาม
อือฮึ อืม
ฮะก็แต่ละแต่ละคนก็มีมีเส้นทางสุดท้ายเหมือนกันอย่างอย่างล่าสุดก็มีเตรียมที่จะขนส่งมอบต่อให้กับ คนจีนเพื่อขนเข้าไปประเทศจีน
แล้วเราให้การช่วยเหลือดูแลเขายังไงครับ
คือคือเราก็สถานการณ์ทูตก็ดูแลเต็มที่นะคือว่าเราก็ในส่วนของเราคือคือเราก็ต้อง
ครับ
แน่ใจว่าเขาได้รับทราบในเรื่องสิทธิต่างๆที่เขาควรจะได้รับ
ครับ
นะฮะก็เช่นในเรื่องของการว่าจ้างทนายหรือว่าการเราก็เข้าไปเยี่ยมเขาตลอดนะฮะคือคล้ายว่าดูแลว่าเขาเผื่อมีความกังวลมีข้อความอะไรก็ฝากทางบ้านเราก็รายงานให้กระทรวงติดต่อกับญาติเขาตลอดนะฮะแล้วรวมถึงการในกรณีที่ถ้าบทลงเราเห็นว่าบทลงโทษบางอย่างเนี่ยมันรุนแรงเนี่ยเราทางสถานทูตเราก็จะมีโดยท่านรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็โดยทางทางก็จะมีหนังสือนะฮะไปไปถึงฝ่ายเวียดนามเนี่ยเพื่อที่จะขอให้เขาพิจารณาลดหย่อนโทษลงนะฮะแล้วก็เป็นลักษณะที่ว่าขอในในฐานะที่ไทยและเวียดนามมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน
อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ อืมอือฮึ ครับ
แต่ว่าก็จะถือโอกาสนี้นะฮะก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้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 ทุกท่านทราบว่า
ครับ
โทษยาเสพติดที่เวียดนามเนี่ยรุนแรงมากนะฮะก็อย่างในตอนนี้เนี่ยที่ที่มีอยู่คดีก็มีสองคนที่ที่ที่ถูกตัดสินประหารชีวิตนะฮะ
อือฮึ ฮะ ครับ
แล้วมียังมีอีกสองคนที่ที่รอขึ้นศาลอยู่นะฮะก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ ระวังคือคือคิดนิดนึงนะเพราะว่าเพราะว่าบางทีเงินจำนวนที่ผมคือผมทราบจากจากที่คุยกับทาง
ครับ
พวกผู้ต้องหาเหล่านี้นะฮะคือเงินที่เขาได้รับเนี่ยมันไม่มาก
ฮะ ฮะ
เลยนะฮะแล้วก็มันไม่คุ้มเลยคือส่วนใหญ่คนนี้เขาโดนหลอกโดนชาวต่างชาติซึ่งเป็นแฟนหลอกมาเกือบทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็
ครับ อืม ฮะฮะ
จะถือโอกาสว่าไม่คุ้มหรอกครับกับชีวิตก็คืออย่างต่ำเนี่ยผมเห็นว่าไม่ไม่ไม่ประหารชีวิตก็คือติดจำคุกตลอดชีวิต
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถือโอกาสเลยว่าอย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 ่าเลยครับไม่คุ้มครับ
เตือนหญิงไทยนะครับที่ไปเวียดนามไม่ว่าจะตั้งใจเดินทางไปเวียดนามหรือเป็นทางผ่านหรือจุดพักเพื่อขนส่งยาเสพติดระวังไว้ครับ
ครับ
เราไม่แนะนำหรือไม่ส่งเสริม เพราะว่าเมื่อติดคุกไปแล้ว การเจรจาต่อรองให้ลดหย่อนผ่อนโทษเนี่ยทำได้ยากนะครับ แล้วก็ติดคุกแล้วเขาประหารชีวิตสถานเดียวครับ ระวังนะครับ นี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาเสนอจากเวียดนามครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ครับ
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนคุณบิ๊ก
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวไป
วันนี้เรา
แรกกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวอุปกรณ์ทันสมัยนะครับ
ไฮเทคนะ
เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ นายคมกริชวรคามินครับกงสุลใหญ่นะครับ นางดวงใจวรคามินภริยา นางนิสาบุตรวีรบุตรนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับ ณ นครแวนคูเวอร์ครับ พร้อมข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่นะครับ ร่วมกับชุมชนชาวไทย สมาคมห้างร้านภัตตาคารนะครับ ประชาชนนักเรียนไทยต่างๆนะครับ และครอบครัวด้วยนะครับ ชาวแคนาดาเนี่ยนะครับเข้าร่วมเดินพาเหรดครับในงานเฉลิมฉลอง Canada Day นะครับที่นครแวนคูเวอร์อย่างตระการตานะครับเขาบอกว่ามีคนเข้าชมถึง สามแสน คนเลยทีเดียวครับ
ปฏิทินต่อไปครับก็ยังประชาสัมพันธ์ให้สำหรับคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์และยุโรปอย่าลืมนะครับ สิบสาม สิบสี่ นี้ไปร่วมงาน Thai Festival หรือเทศกาลไทยที่บริเวณสถานเอกอัครทูตณกรุงเบิร์นนะครับซึ่งวันนี้ท่านทูตเฉลิมพลทันจิตนะครับเอกอัครทูตท่านก็บอกว่า ปีนี้รับรองไม่ผิดหวัง
ครับ
จัดอย่างยิ่งใหญ่ มีทั้งอาหารผลไม้นะแล้วก็การแสดงต่าง
ใครอยู่ใกล้ต้องไปกันเยอะๆเลยนะครับงานนี้นะครับ
ๆครับท่านผู้ชม
ครับ
มีข่าวสารสาระก็นำเสนอส่งมาได้ทาง ไทยโอซีวัน แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ
ใช่แล้วครับ และวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับ ผมสุวัฒน์วรมาลีครับ
ผมนฤทธิ์วิริยกุลครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน